ออนนี่มาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับออนนี่แล้วนะคะ ในช่วงออนนี่เข้าครัวค่ะ วันนี้เราจะมาทำผัดไส้กรอกสไตล์เกาหลีนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็ใส่น้ำมันนะคะ ตั้งกระทะให้ร้อนนะคะสำหรับเมนูนี้ขอบอกว่าง่ายมากๆเลยค่ะ เมื่อกระทะเริ่มร้อนนะคะ เราก็จะใส่ไส้กรอกนะคะ ลงไปผัดค่ะสำหรับออนนี่นะคะออนนี่ใช้เป็นไส้กรอกเวียนนานะคะ เพื่อนๆก็สามารถใช้ไส้กรอกที่เพื่อนๆชอบได้เลยนะคะ ไม่จำเพาะว่าจะต้องเป็น เหมือนกันกับออนนี่นะคะ แล้วก็สำหรับการบั้งไส้กรอกนะคะ ก็แล้วแต่แต่ละคนเลยนะคะสำหรับออนนี่เนี่ยก็จะบั้ง ในลักษณะอย่างที่เห็นนะคะ แล้วเราก็จะใส่น้ำตาลลงไปประมาณ1ช้อนชานะคะ แล้วก็จะมีเป็นซอสมะเขือเทศแล้วก็ซอสโคชูจังนะคะ อย่างละ1ช้อนชาเช่นเดียวกันค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ถ้ากรณีที่เพื่อนๆใช้ไส้กรอกเยอะนะคะ ก็สามารถเพิ่ม ปริมาณของซอสนะคะ ลงไปอีกค่ะ แล้วก็ผัดให้เข้ากันนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็ใส่เป็นหัวหอมนะคะ สไลด์นะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะใช้เป็นผักอย่างอื่นได้นะคะ อาทิเช่นพวกปาปริก้านะคะ หรือว่าถั่ว ลันเตาอ่อนนะคะ ก็อันนี้แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยนะคะ แล้วก็ลงไปผัดด้วยกันค่ะ หลังจากนั้นนะคะออนนี่ก็จะใช้เป็น งา แบบนี้นะคะ แล้วก็ลงไปผัดเพื่อเพิ่มความหอมนะคะ กรณีที่เพื่อนๆไม่มีงาแบบนี้นะคะ ก็สามารถใส่น้ำมันงาลงไปนิดเดียวนะคะ ได้นะคะ เพื่อให้มีกลิ่นหอมนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เป็นไงคะ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ ยังไงก็ลองกลับไปทำตามดูนะคะ แล้วเราเจอกันใหม่ในเมนูถัดไปค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย